อืมคือว่าอยากมัวเนาะ สบายดีทุกทุกท่านเด้อเนาะสบายดีมื้อนี้ก็มาพ้อกันเนาะกับช่วงลาวพัฒนาจ้าเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะฝากเข้ามาให้กำลังใจหวานใจนำเนาะแล้วก็ ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องได้เด้อเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะก็ขออภัยเนาะที่บ่ได้ลงคลิปฮานอยให้เนาะก็โทรศัพท์ก็ ความจำเครื่องเนาะสิเต็มตลอดแต่ว่า ก็พยายามพยายามนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันมันบ่ได้เนาะเวลาเวลาเราอันโหลดอันคลิปอันสิลงอัน ขายมาสเตอร์เนาะ มันตรงนั้นแหละ มันแบบว่าค่อนข้างสิมีปัญหาเนาะเพราะว่าบางบางทีแบบว่าเราโหลดแบบฮอดครึ่งหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่ามันก็เด้งเด้งเด้งออกตลอดเนาะก็เลย ได้ ล้างเครื่องแบบว่าล้างอันความจำมันหยังออกเบิดเลยเนาะก็บ่มีหยังเหลือแล้วก็ เราแบบว่าสิสิโหลดแบบคลิปยาวๆก็บ่ค่อยได้เนาะเพราะว่า ความจำมันมันเก็บความจำได้น้อยหั้นนะพี่น้องเนาะก็ขออภัยกับทุกๆท่านเด้อเนาะที่ ติดตามแนวทางฮานอยเนาะก็ บ่เป็นหยังเราก็มาเอาโชคลาภกับลาวพัฒนากันต่อเด้อเนาะท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกๆท่านเด้อฝากเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมีหกหกหกนำเด้อเนาะโอนไวจ่ายจริงแล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะทางทางร้านก็ให้บริการทุกๆแนวทางเนาะเพิ่นก็ให้อัตราการ จ่ายก็สูงเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปอุดหนุนได้เด้อเข้าไปให้กำลังใจเนาะหวานใจเนาะสำหรับท่านใดที่ว่ายังบ่ได้เข้าไปจักเทื่อเนาะ ก็อยากเข้าไปแล้วก็บ่ฮู้ช่องทางนะกดเข้าไปตรงใต้คอมเมนต์เนาะ เข้าไปเบิ่งตรงคอมเมนต์ที่หวานใจอันลงคอมเมนต์ให้เนาะแล้วก็กดที่มันเป็นตัวภาษาอังกฤษเนาะกดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินได้เลยเด้อเนาะแล้วก็บอกว่ามาจากช่องน้องหวานใจเด้อก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเนาะทางร้านก็ ให้บริการก็น่าฮักเนาะพี่น้องเนาะฝากเข้าไปอุดหนุนได้เด้อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ว่าเนาะบ่ บ่ทันได้เข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่มก็ ก็คอมเมนต์เข้าเข้ามาเนาะตรงใต้คลิปของหวานใจได้เนาะหวานใจก็สิไล่เบิ่งเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มก็เวลาที่ก็มีปัญหาแบบว่าบ่ได้เอาลงคลิปให้เนาะเอายังแบบว่าไปไปวางให้ตรงไลน์กลุ่มได้เนาะพี่น้องเนาะเวลาที่แบบว่าจำเป็นแท้เนาะ ก็สามารถเข้ามาเบิ่งแนวทางในไลน์กลุ่มกันได้เด้อเนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะก็สิให้ลิงก์ไลน์เข้ากลุ่มเด้อเนาะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเด้อลาวพัฒนาเนาะ หวานใจเฮ็ดได้หนึ่งกับห้าเด้อ กระเจาะให้เนาะก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า เจาะห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดเนาะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดเด้อมื้อนี้หวานใจให้หนึ่งกับห้าเนาะกะ ขอให้ เฮงเฮงปังปังขอให้มาตัวเจาะเด้อเนาะท่านใดที่เอาไปแล้วก็อย่าลืมกลับกันเด้อ เนาะซื้อเลขบ่กลับกันเนาะพี่น้องเนาะกะซ้ำว่าซ้ำว่าบ่ได้ซื้อเนาะเวลาเวลามาตัวกลับเราก็แบบบ่ได้หยังเลยเนาะ <laughs> ก็คือกับหวานใจเนาะหวานใจก็ซื้อซื้อก็บ่เคยกลับจักเทื่อเนาะก็มีแต่ซื้อตัวตรงก็ขอให้มาตัวตรงๆเด้อเนาะพี่น้องเนาะขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเด้อเนาะอันใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อกับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะหวานใจให้หนึ่งกับห้าเด้อเนาะก็ฝากเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมีหกหกหกเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปให้กำลังใจหวานใจนำเนาะ ก็อย่าลืมเนาะกดเข้าไปตรง ใต้คอมเมนต์เนาะท่านใดที่ว่าอยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านเนาะก็กดเข้าไปทักหาไลน์แล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยเนาะก็บอกว่ามาจากช่องน้องหวานใจเนาะก็ เป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจก็ขอให้โชคดีกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อเนาะก็ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะเพราะ เพราะว่าก็อากาศก็เริ่มเริ่มสิเย็นๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันเด้อทุกๆท่านเนาะก็ ให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะเพราะว่า โอเคเนาะเราก็ไป จับจองลาวพัฒนากันต่อเลยเด้อ